อ่ะ
ใช้เพจสินค้ามีปัญหาเล็ก รุ่น อี ห้าศูนย์แปด อันนี้ไมค์ไร้สาย เอามาให้ยายเล็ก ทำ YouTube อัดวิดีโอแล้วเสียงไม่ดังใช่ไหม
ใช่
มีอะไรบ้างอุปกรณ์ มีนามบัตร ไม่ไม่ไม่ ไม่ถ่ายทางนี้มันจะกลับหัวไหม รุ่นอะไรนะ อี ห้าศูนย์แปด เดี๋ยวก่อน อี ห้าศูนย์แปด
พันสี่
สี่สิบ
สี่สิบนู่นน่ะ
มีอะไรมีคู่มือโปรดอ่านก่อนใช้งาน เอ๊ะมันถ่ายอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไง หน้าตามัน
ก็แนวนอนไง แกะดูอุปกรณ์ก่อน
ดูรีวิวใช้งาน มีอะไรบ้าง
จะสองนาที อุ้ยไม่ใช่นาทีสองนาทีไปแล้ว เฮ้ยเลยจัง
ตัว อันนี้คือตัวรับมา นี่แจ็ค
อืม
แจ็คสอง สองจุดหนึ่ง หูฟังกับไมค์อ๋อเสียบได้สองอย่าง อันนี้ไมค์อันนี้หูฟังอันนี้แจ็คสามอะไร หนึ่งสองสาม สามจุดหนึ่ง แต่ตัวนี้คือสองจุดหนึ่งหนึ่งสอง นี่จุดหนึ่ง แจ็คนะ โทรศัพท์เราจะเป็นสามจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็น สองจุดหนึ่ง นี่เสียบเข้าไมค์ อุปกรณ์ตรงนี้ครบอันนี้อันนี้คือไมค์ติดเสื้อเสียบกับตัวนี้นี่ไมค์สองชุด ที่ยายเล็กบอกแพงนะเพราะว่า
ครบไหม
นี่คือที่ชาร์จ อ่ะตกลงครบ
โอเค
อ่ะ
พอแล้วใช่ไหม
อันอันนี้ลองลองไมค์ตัวใหม่มาเนาะ เดี๋ยวจะลองให้ยายเล็กพูดดู ว่าใช้ได้ไหม ไมค์ไร้สาย ตอนนี้ยายเล็กไป ถากต้นไม้อยู่ ยายเล็ก เอาไมค์มาให้แล้วเดี๋ยวจะลองดูดิว่าใช้ได้ไหม ถางต้นเนียนแถวนี้ นี่ test test กัน จะ test ไมค์ดู อ่ะมาอันนี้ดิ เล็ก อ่ะ ลองเสียบดิ
อะไร เออ
ลองนี้หน่อย
จะหล่นไหม
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปอยู่ไกลๆแล้วก็
อือหือ
มีไม้สองตัว
ก็จะจะได้ยินเสียงหนูหายใจฮืดฮาดฮืดฮาด หึ อ้าว โอ้ยหายใจจะไม่ทันแล้วจะให้คุยอีก เออ ฮะ บรรยายอะไรหายใจไม่ทันแล้วฮืดฮาดฮืดฮาดอยู่ ก็ถากหญ้าไง เออ อะไร ยังไม่รู้จะปลูกอะไร แต่อยากจะปลูกเพราะดินมันดีมาก ได้ยินไหมล่ะ อ๋อลองไปเปิดฟังเปิดฟังดู พูดอะไรอะหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย หอบ เดี๋ยวจะเอาให้หมดตรงเนี้ย โอเค
โอเค
เหนื่อยๆอย่างนี้จะเพิ่งมาถ่ายเลย